โอ้ยตั้งกล่องเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดเนาะจ้ะ สำบายดีสุผู้สุคนบ่เนาะจ้ะมื้อนี้สาวเมืองศรีพาเข้าครัวนะคะ สามีเพิ่นเอ่ออยากกิน หนึ่งข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะน้ำเวลาหนึ่งน้ำก็ต้องใส่แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเตาสาวเมืองศรีเตานี่ นี่นะคะ เพิ่นบ่อ่านหม้อหนึ่งหม้อหนึ่งบ้านเฮานะคะ เพิ่นอ่านแต่อลูมิเนียมแบบของแท้เนาะจ้ะเพื่อนๆ ไก่น้ำหมักแล้วนะคะ นี่จ้ะน้ำหมักเอาไว้แล้ว แล้วก็เอาเข้าตู้เนาะ น้ำท่าน้ำมันนะคะบ่น้ำมันกับเนยก็ได้นะคะ เพื่อบ่ให้ไก่เพิ่นติดเนาะจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้เอาเป็นโตนะคะ น้ำใส่ไก่เป็นชิ้น ใส่เป็นชิ้นเอาจ้ะ อันนี้เป็นมันอ่า มันหวานนะคะ มันมันเทศมันอ่ามันหวานบ้านเฮาจ้ะน้ำอยากกินหมกน้ำก็เลยจะห่อกระดาษนะคะ ห่อกระดาษ บ่ได้เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ น้ำจะเอาหมกร่วมกันนะคะคิดคิดอย่างนะคะ เป็นมันหวานนะคะ มันแก้วสี สีม่วงบ่มีจ้ะเพื่อนๆ เสียงเข้าไปก็ขอโทษด้วยจ้ะ มันมีสีสีส้ม ส่วนอันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะน้ำเฮ็ดไปสั่นละจ้ะ เพื่อแฟนเราอยากกินก็ให้เรากินให้เลือกให้เพื่อนเลือกเอานะคะ ว่าเพิ่นสิกินอิหยัง เพราะว่า มันอบอบแต่ไก่มันกะ ใส่เวลาโดนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้ำไปล้างอาเซียนนะคะผักบ่ค่อยมีนะคะโชคดีได้บ่ฮวงมาหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ พอดีไปซื้อของนะคะอ่าออสเตินอยู่นี่น้ำว่าจะพาปูกับยาปิ้งย่างกินนะคะ ไปซื้อกุ้งได้กุ้งแช่แข็งมาอยู่จ้ะแล้วก็บักฮุง แค่นี้ล่ะค่ะผักไทยบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งยามน้ำมา อบแล้วแล้วก็ ตำบักฮุงเนาะจ้ะเนาะหนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ส่วนมันนี่น้ำเฮ็ดไว้เป็นของหวานจ้ะ ทำกินเป็นของหวาน น้ำเปิดน้ำเปิดอ่า ตุอ่า น้ำเปิดอ่านี่ค่ะ อบเอานะคะ บ่มีหม่องปิ้งย่างหรอกค่ะอันถ้าอากาศดีๆพุ่นค่ะจังสิได้ไปก่อไฟปิ้งคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งยามสุกเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำก็สิกินนี่ล่ะ ไก่กับตำบักหุ่งแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวล่ะค่ะมื้อนี้สามีเพิ่นขอมานะคะ จ้ะเพื่อนๆมาจากตำบักหุ่งนะคะ บักพริกเก้าเม็ดจ้ะมื้อนี้ ใส่ปลาร้าเป็นโตๆเลยจ้ะ ให้ฝรั่งตำฝรั่งบ่ใส่โตนะคะมื้อนี้ลงมือเองจ้ะ อยากกินอยากสีกปลาร้านะคะ เหมือนเดิมจ้ะยาอยู่ข้างล่าง เผ็ดๆลงทุ่งนาไปเลยนะเพื่อนๆ จะมีน้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะเพิ่นนะพี่น้ำโชคดีเนาะว่าซั่นได้ปลาร้ามากินแม่นอยู่จ้ะ เป็นความโชคดีอีหลี ปีนี้แฮงจักสิได้กลับบ้านบ่ได้กลับเพื่อนๆจ้ะ ให้แฟนเราตำแล้วบ่เอาตอนใส่จ้ะน้ำอยาก อยากกินอ่า ฉีกตอนปลาร้านะคะแป๊บหนึ่งด้วยจ้ะ ผงนัวนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ไผมักแสบหน่อยก็ใส่หน่อยแสบหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะ ตามอำเภอใจนะจ๊ะนะจ๊ะ มะนาว บางนาวน้ำบ่ค่อยเอาเปลือกมันลงนะคะเพื่อนๆเวลากิน ส้มตำกินบ่หมดจังซี่มันขมจ้ะน้ำก็เลยบ่บ่เอาใส่นะคะ เนาะเนาะ น้ำบ่ได้เอาน้ำปลามาน้ำจะซิมเบิ่งก่อนนะคะ นี่จ้ะ อืม ว้าย แซ่บสะเดือสะเดือจ้ะเพื่อนๆ เสียงลงไปข้างล่างหาคุณยายซะล่ะ ชิมดูนะคะ อืม แซ่บพอดีเลยจ้ะเพื่อนๆบ่ต้องใส่อันน้ำปลานะคะ ใส่โตแล้วก็น้ำปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะ ถ้าซีมเบิ่งพอดีน้ำก็จะบ่เติมนะคะ ภาษาบ้านเฮาได้จ้ะเพื่อนๆ เทลงไปจ้ะ รอแต่ข้าวเหนียวกับไก่สุกนะคะเพื่อนๆ ส้มตำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วจังมาเบิ่งน้ำกันเนาะจ้ะเพื่อนๆเพื่อนเขาได้สุกแล้วนะคะ มาที่เขาแบบ ภาษาอีสานเนาะจ้ะเขาเอิ้นว่าที่เขานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทิกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เข้าไปในกล่องหมดละนี่จ้ะ แล้วก็ใส่เลยจ้า เสร็จแล้ว หนึ่งข้าวเหนียวพูนกะติบคือเก่าจ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกันย่ำสาวเมืองศรีอ่านั่งกินกับส้มตำปลาร้าเป็นตอนๆเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับ ฝรั่งลาว Eat today ส้มตำปลา
ส้มตำปลา what is ปลาร้า
ปลาร้าส้มตำปลาร้า ไก่ย่างกันทะลัก
ไก่ย่างกันทะลัก
ไก่ย่างกันทะลัก ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว จะเมนูเมนูเมนูพร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆมาจากกี่ข้าวน้ำกันจ้ะ
And มันฝรั่ง
<laughs> มันฝรั่งน้ำอ่าฮอฟอเรียนะคะเพื่อนๆเพื่อว่า เพิ่นอยากกินก็ให้เพิ่นกินนะคะแล้วก็ผักก็มีกระเทียมกระเทียมปลาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีบะเขือข้างกบ แล้วก็กะหล่ำกับกะหล่ำฝรั่งนะคะมาจากมะโตยข้าวเหนียว
อืมข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ
ฝรั่งโตยข้าวเหนียวมาจากเดี๋ยวน้ำจะเอากล่องหนาเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะส้มตำ
อืม
ปลาร้านัวของหมาม้านะคะเป็นตอนๆนะคะ มื้อนี้สาวเมืองศรีลงมือเองฝรั่งเพิ่นตำเพิ่นบ่ใส่ตอนนะคะ
ส้มตำแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ใส่ปลาแดกตอน <laughs> แล้วก็ ไก่คือแฟนเพิ่นอันอันนี้เนาะจ้ะเนาะมันห่อนน้ำยกบ่ได้นะคะเพื่อนๆ ข้าวเหนียว แม่สาวเมืองศรีเพิ่นว่า แบ่งกินนะคะน้ำหนึ่งกระติบใหญ่แต่ว่าแบ่งใส่กระติบหน่อยกินเนาะค่ะเนาะ คือผู้เฒ่าเพิ่นบอกนะคะ นี่จ้ะ ใส่กระติบกิน
อืม
ไก่ย่างแซ่บบ่ อยากกินจีกปลาแดก ข้าวเหนียวติดมือเนาะ กระเทียมป่านะคะเพื่อนๆ ต้มกินกระแสบนะเพื่อนๆลวกจิ้มกระแสบนะคะกินสดก็ได้จ้ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ อืม ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ ไก่แซ่บอยู่บ่ที่รัก
อืม แซ่บบ่
Nam บ่เอาเป็นโตนะคะเพื่อนๆมัน เป็นโตมัน จังไดล่ะ เอาตัวใดดี ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ เอา
Muss auf Tee drücken.